เจ็ดสะบัดท่อนแขน ใช้ข้อศอกร่วมกับข้อมือทำแบบนี้ค่ะ ทั้ง forehand และ backhand จับไม้ V shape โอเค เอาอยู่ข้างๆตัว เอาข้อศอกไปข้างหลังเล็กน้อยและ บิดท่อนแขนไปข้างหน้า บิดท่อนแขนไปข้างหน้า โอเค ตีหน้าไม้เต็มแบบนี้นะคะ forehand อ่ะโอเค ตูดตกและตีนะคะ ดูลูกนะ เอาไปและนี่แน่ มันจะแรงขึ้นนะ เอาข้อศอกไปข้างหลัง ตูดตกและนี่แน่ โอเค ส่วน backhand จับไม้แบบนี้นะคะ โอเค เอาไม้ไว้ข้างตัว ถอยข้อศอกไปข้างหลังและบิดท่อนแขนหน้าไม้ตรง บิดท่อนแขนหน้าไม้ตรง บิดท่อนแขนหน้าไม้ตรง โอเค ตูดตกบิดท่อนแขนมาตีลูกนะคะอึ๊บมองและเออนะข้อศอกออกแล้วไปนะดึงข้อศอกและเออโอเคไปทีหนึ่งนะปึ๊บและเออโอเค แค่เพื่อนๆเอาข้อศอกไว้ข้างหลัง เพื่อนๆก็จะสามารถสะบัดข้อศอกกับท่อนแขนได้แล้วนะอึ๊บเออปรับหน้ามาให้ตรงๆนะคะอึ๊บเออโอเค ใครสนใจคลิปเสิร์ฟนะ ทักไลน์มาได้เลย เอ ยู underscore เอ็น บี เอ นะคะ เอาคลิปสั้นๆไปดูเลยค่ะ confirm ว่าเสิร์ฟดีไม่ติดเน็ตชัวร์ๆมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย